สวัสดีจ้า สาวอุดรพารวย สวัสดีตอนสายๆ เนาะจ้ะ พ้อกันตอนสายๆ เนาะจ้ะ คลิปนี้สาวอุดรพารวยก็ได้เว้าไว้แล้วเนาะจ้ะ ว่าสิเอาหวยล็อกที่มันเข้าตรงๆ มาให้แฟนคลับเบิ่งกันเนาะจ้ะ ต่อจากงวดก่อนเนาะจ้ะ ที่มันเข้าดีเดินดี สาวอุดรก็เลยสิเอามาลงให้เบิ่งเนาะ อันนี้จะเป็นของอาจารย์ศิริรัตน์ที่สาวอุดรได้เว้าไว้หว่างสองมื้อนั่นเนาะจ้ะ หลังหวยออก ที่สาวอุดรได้สรุปให้เบิ่งเนาะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ที่เข้าตรงๆ เนาะจ้ะ สาวอุดรสิย้อนหลังให้เบิ่งสองงวดเนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์งวดวันที่ 16 อันนี้เป็นของวันที่ 16 มีนาเนาะจ้ะ ของเพิ่น หวยออกอยู่ที่ 73 ทั้งบนทั้งล่างเนาะ เพิ่นก็เข้าไปที่ 73 เด้อจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์เนาะ งวดวันที่ 16 มีนาเนาะจ้ะ แล้วก็ต่อมาเนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์คือเก่าเด้อจ้ะ ต่อมาเป็นงวดที่ 2 เนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์งวดหว่างหนึ่งหั่นเนาะ หวยออก 99 เนาะจ้ะ หวยออก 99 เนาะ เลขล่างออก 99 เนาะ ของอาจารย์ศิริรัตน์เข้าเต็มๆ เนาะจ้ะ 99 เข้าตรงๆ คือกันกับงวดก่อนเนาะจ้ะ งวดก่อนเข้า 73 เนาะจ้ะ งวดก่อนเข้า 73 ของเพิ่นถืกทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะ งวดก่อน เพราะว่ามันเลขล่างกับเลขบนออกคือกันเนาะ งวดหว่างหนึ่งหั่นเพิ่นก็เข้าไปอยู่ที่เลขล่างเนาะ 99 เนาะจ้ะ 99 เม็ดเดียวของอาจารย์ศิริรัตน์เด้อจ้ะ งวดก่อนเนาะ เข้าตรงๆ สำหรับของอาจารย์ศิริรัตน์ แถมเลขดึงเพิ่นยังให้ถืกเขาเด้อจ้ะ งวดหว่างก่อนน่ะเนาะ 9 เนาะ ตัวเดียวดึง 9 เนาะจ้ะ คันแม่นเฮาซื้อก็ซื้อแต่หลักเก้าของเพิ่นก็จะบ่หลายหางเนาะ ของอาจารย์ศิริรัตน์เนาะ แต่ว่าเลขของเพิ่นจะเข้าตรงๆ บ่ได้กลับเลยเด้อจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์หลายหางก็จริง แต่ว่าของเพิ่นเข้าตรงๆ เด้อจ้ะ เข้ามาสองงวดแล้วเด้อ ที่สาวอุดรเห็นนี่เข้ามาสองงวด สามงวดเนาะจ้ะ สาวอุดรเห็น แล้วของเพิ่นมันหลายหาง แต่ว่ามันผันเดินดี แล้วก็บ่ต้องกลับเนาะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ สาวอุดรเอามาลงให้ แล้วมาเบิ่งงวดวันที่ 16 เมษาเนาะจ้ะ อันนี้เป็นงวดแรกกับงวดสองเนาะจ้ะ ที่มันเข้าตรงๆ เนาะจ้ะ 73 กับ 99 สองงวด สองงวดเรียงเนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์เด้อจ้ะ แล้วมาเบิ่งงวดที่สามเนาะจ้ะ งวดที่สาม วันที่ 16 เมษาเนาะจ้ะ วันที่ 16 เมษาของอาจารย์ศิริรัตน์เด้อจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ 16 เมษาเด้อจ้ะ ข้างกันเนาะ 16 เมษาของอาจารย์ศิริรัตน์เด้อจ้ะ ถ้าเม็ดเดียวเนาะ ถ้าเป็นเม็ดเดียวของอาจารย์ศิริรัตน์ 7 เด้อจ้ะ 7 ตัวเดียวเนาะ งวดก่อนเพิ่นให้ 9 ตัวเดียวเนาะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ 9 ตัวเดียวเข้าไปอยู่ที่ 99 นั่นจ้ะ แสดงว่าเพิ่นดึงถืกโตพร้อมเด้อจ้ะ งวดก่อน งวดแรกเพิ่นดึงบ่ถืกโตเนาะจ้ะ ดึง 5 แต่ว่ามันเพิ่นออกตรงของเพิ่นอยู่เด้ ออก 73 เนาะ แต่ว่าโตเพิ่นดึงว่าตัวเดียวบ่ถืกเนาะ งวดนี้ถืกเทิงตัวดึงแล้วก็ถืกเทิงตัวนั้นเลยเนาะจ้ะ ดึง 9 ตัวเดียวเนาะ งวดที่สองออก 99 งวดที่สามเนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ งวดประจำวันที่ 16 เมษาเนาะจ้ะ ใส่สงกรานต์เลยเนาะจ้ะ สาวอุดรลงให้เร็วเด้อจ้ะ ชุดนี้ของอาจารย์ศิริรัตน์ ถ้ามักวิ่งมักแล่นเนาะจ้ะ มักออกกำลังกายก็ 7 ตัวเดียวเด้อจ้ะ 7 ตัวเดียว แสดงว่างวดนี้เพิ่นสิมั่นใจหลัก 7 เนาะจ้ะ เพิ่นว่าดึง 7 ตัวเดียว ของอาจารย์ศิริรัตน์สิได้มาอยู่ที่ 62 64 65 66 67 72 74 75 76 77 42 44 45 46 47 เด้อจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ ของเพิ่นมันมีหลายหางก็จริง แต่ว่าบ่ได้กลับเด้อจ้ะ คันเฮาซื้อก็บ่ได้กลับ ตรงๆ ไปเลยก็คือเข้าเนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์เป็นตาตามเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ เบิ่งสถิติเข้าเนาะจ้ะ เข้าแบบตรงๆ เลยเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ สาวอุดรก็เพิ่งเห็นเด้ เห็นงวดก่อนๆ นั่นล่ะ ก็เลยว่า เออ มันเข้าดี เอามาลงให้เบิ่งก็เข้าอีหลีเนาะจ้ะ 99 เนาะ สาวอุดรตอนนั้นเห็นว่ามันออก 73 มันออกถืก ก็เลยเอามาลงให้ ก็เข้าอีหลีเนาะจ้ะ 99 งวดก่อนสาวอุดรลงให้ของอาจารย์ศิริรัตน์เด้อ งวดนี้สาวอุดรเอามาฝากแล้วเด้อจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์เด้อ 7 เม็ดเดียวเด้อจ้ะ 7 เม็ดเดียวของอาจารย์ศิริรัตน์ คันเฮาทุนบ่หลาย เฮาก็เอาแต่ที่มันติด 7 เนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ แม่นสิหลายหาง แม่นสิหลายหางของเพิ่นก็บ่ได้กลับเนาะจ้ะ เข้าตรงๆ ก็คือเข้ามาให้เห็นแล้วสองงวดเรียงเนาะจ้ะ งวดก่อนๆ ก็บ่รู้ เพราะว่าสาวอุดรบ่ทันได้ติดตามเพิ่นเนาะ แต่ว่าสองงวดที่เห็นมาก็คือเข้าตรงๆ เนาะจ้ะ สาวอุดรเห็นก็คือเข้าตรงๆ ที่เอามาลงให้เอฟซีแฟนช่องเบิ่งเนาะจ้ะ ก็คือเข้าตรงๆ งวดบางทีผ่านมา 99 เนาะ งวดนี้ของเพิ่นก็มีส่ำเก่าเนาะจ้ะ เลขก็มีหางหลายหางคือเก่า แต่ว่าก็บ่ได้กลับคือเก่าเด้อจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ เฮาก็บนล่างไปเลยเนาะ บนล่างไปเลย คันบ่ซั้นเฮาก็มักชุดใดเฮาก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์เด้อ มักหางใดเฮาก็จัดหางใดนั่นก็ได้เนาะจ้ะ เพราะว่ามันหลายหางเนาะ แต่ว่าเลขงวดนี้ก็ตรงกับหลายๆ เซียนอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสาวอุดรสิลงให้ เป็นของอาจารย์เดือนเพ็ญเด้อจ้ะ ของอาจารย์เดือนเพ็ญก็เข้าตรงๆ เลยเนาะจ้ะ งวดก่อนเนาะ เข้าตรงๆ ของอาจารย์เดือนเพ็ญ เดี๋ยวคลิปหน้าสาวอุดรสิลงให้เป็นของอาจารย์เดือนเพ็ญเด้อจ้ะ ของอาจารย์เดือนเพ็ญก็จะมีแบบนี้ ว่ามันหลายหางคือกัน แต่ว่าก็เข้าตรงๆ แบบบ่ต้องกลับเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวอุดรจะมาลงเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า ของอาจารย์ศิริรัตน์กับอาจารย์เดือนเพ็ญ มันสิตรงกันชุดใดเนาะจ้ะ มันสิตรงเลขตัวใดมันสิตรงกันเนาะจ้ะ สำหรับของอาจารย์ศิริรัตน์ แต่ว่างวดนี้สาวอุดรมัก 77 แม่จ้ะ มัก 77 ของอาจารย์ศิริรัตน์ ของเซียนนอนนาเลี้ยงไก่ก็ให้มาแล้วเด้อจ้ะ ของเพิ่นก็เข้าดีๆ เด้อจ้ะ เลขเด่นเพิ่นเนาะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว เดี๋ยวสาวอุดรก็สิลงให้เป็นคลิปต่อไปเนาะจ้ะ จะบ่ได้สับสนกันเนาะ สำหรับของเซียนเลี้ยงไก่ เอ้ย เซียนอัน ไอ้หนุ่มสวนยางแม่จ้ะ สาวอุดรก็เว้าผิดเนาะจ้ะ ไอ้หนุ่มสวนยางแม่ เพิ่นให้สาวอุดรมาสามงวด ก็เข้าทุกงวดเลยเด้อจ้ะ เข้าทุกงวดเลยของไอ้หนุ่มสวนยางเนาะ แต่ว่างวดที่เพิ่นให้มาแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสาวอุดรสิลงให้เด้อจ้ะ ของไอ้หนุ่มสวนยางเนาะ เลขตัวเด่นเพิ่นเข้าดีเด้อจ้ะ เพิ่นให้มาบ่หลายโตเนาะจ้ะ เข้าของอาจารย์เซียนสวนยางเนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสาวอุดรสิลงให้เนาะจ้ะ กับของอาจารย์เดือนเพ็ญเนาะ ของอาจารย์เดือนเพ็ญก็เข้าตรงๆ เลยเนาะจ้ะ งวดก่อน เดี๋ยวสาวอุดรสิลงให้เด้อจ้ะ ของอาจารย์เดือนเพ็ญก็ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเปรียบเทียบกันว่า งวดนี้มันสิเข้าอีกบ่เนาะจ้ะ แต่ว่าที่ผ่านๆ มาก็คือสถิติเก่าเนาะจ้ะ 73 งวดแรกเข้าตรงๆ เนาะจ้ะ 73 ของอาจารย์ศิริรัตน์เข้าตรงๆ เนาะจ้ะ งวดสอง 99 สาวอุดรลงให้เนาะจ้ะ เข้าตรงๆ เลขวิ่งของเพิ่นก็แม่นพร้อมเด้อจ้ะ เพิ่นว่าดึง 9 ตัวเดียวเนาะ งวดก่อน ดึง 9 ตัวเดียวของอาจารย์ศิริรัตน์เข้าไปที่ 99 ตรงๆ เนาะจ้ะ สาวอุดรก็เลย โอ้ เข้าดีเดินดี ถึงมันสิหลายหาง สาวอุดรมาไล่เบิ่งแล้ว มันจั่งใดก็ได้ทุนเนาะจ้ะ ได้กำไร เพราะว่าของเพิ่นบ่ได้กลับเนาะจ้ะ จ้ะ สำหรับของอาจารย์ศิริรัตน์เนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ก็เข้าตรงๆ เข้าตรงๆ สองงวด สองงวดแล้ว มาลุ้นงวดที่สามเนาะจ้ะ มาลุ้นงวดที่สามเด้อจ้ะ แคปหน้าจอไว้เด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ ว่างวดสิมานี่ งวดวันที่ 16 เมษา เมษา 66 เนาะจ้ะ ว่าเพิ่นสิดึงถืกโตบ่เนาะ เพิ่นว่าตัวเดียว 7 เนาะจ้ะ ดึง 7 ตัวเดียวเนาะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ งวดก่อนเพิ่นว่าดึง 9 ตัวเดียวเนาะ ก็คือถ้าวิ่งก็วิ่ง 9 เนาะจ้ะ สำหรับงวดก่อน ก็เข้าไปอยู่ที่ 99 เพิ่นดึงถืกโตพร้อมเด้อจ้ะ งวดนี้เพิ่นว่า ดึง 7 ตัวเดียวว่าซั่นเนาะ ก็แสดงว่าเพิ่นว่าวิ่ง 7 ตัวเดียว คันสิวิ่งเนาะจ้ะ สำหรับของอาจารย์ศิริรัตน์เด้อจ้ะ มาลุ้นกันว่างวดนี้ของเพิ่นสิเข้าคือจั่งสองงวดที่ผ่านมาน่ะบ่ เพิ่นอาจจะเข้ามาหลายงวดแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าสาวอุดรฮอดแต่เห็นสองงวดนี่เนาะจ้ะ งวดก่อนสาวอุดรเอามาลงให้ก็คือ 99 นี่เนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์เข้าตรงๆ เนาะจ้ะ งวดก่อนของเพิ่น 73 สาวอุดรก็เลย เออ ของเพิ่นเข้าตรง ก็เลยเอามาลงให้ เข้าไปอยู่ที่ 99 อีหลีเนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์เด้อ งวดที่สาม มาลุ้นกันเนาะจ้ะ ว่าของเพิ่นสิเข้าบ่เนาะ แต่ว่าสาวอุดรมัก 77 แม่จ้ะ มัก 77 ของอาจารย์ศิริรัตน์ งวดสิมานี่เนาะจ้ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทางเนาะ สาวอุดรลงให้เร็วเนาะจ้ะ เพื่อจะได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะ หามันเข้าตรงๆ คือจั่งสองงวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะ 73 99 ตรงๆ เลยเนาะ ของอาจารย์ศิริรัตน์ งวดนี้เพิ่นให้มาอยู่ที่ 7 ตัวเดียวเนาะจ้ะ คันเฮามักตัวใดเฮาก็จัดเด้อจ้ะ สำหรับงวดนี้เนาะ ของอาจารย์ศิริรัตน์เด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะ สาวอุดรก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ เป็นแค่แนวทาง แต่ว่าสาวอุดรมัก 77 เนาะจ้ะ สิหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบอยู่เนาะจ้ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทางเนาะ สุดท้ายก็สาวอุดรก็ให้เอฟซีแฟนช่องโชคดีเนาะจ้ะ ใส่สงกรานต์ เพราะว่างวดนี้มันสิออกตรงกับสงกรานต์เลยเนาะจ้ะ กะมันหมานเด้อจ้ะ สำหรับสงกรานต์เนาะจ้ะเนาะ